ตื่นขึ้นมาเช้านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี บ่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 17 กันยายน 2564 เช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าที่ดีๆ มื้อหนึ่งครับ ที่เฮาได้ตื่นมาพบมาพ้อกัน อาจได้มาทำบุญใส่บาตร เชิญนะครับเด้อ เชิญท่านทั้งหลาย กัลยาณมิตรทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนา เอาบุญเอากุศลนี้นำกันทุกท่านทุกคนครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ ทำบุญใส่บาตรกันครับ ยายมาฟังพี่ยาย เพื่อลูกสาวจะอยู่เมืองนอกได้เห็น <laughs> พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่น สัตว์อื่น วิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ทุกๆ ดวงวิญญาณเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ